สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจาะสนามไทยลีกนะครับ เกมนัดที่ สอง ของฤดูกาลนะครับ ใน matchday วันอาทิตย์นะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ในทุกสัปดาห์เลยนะครับ ทั้งเสาร์และก็อาทิตย์ผ่านทางช่องทีสปอร์ตช่อง เก้าสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ยังเป็นอุ้ยอ้ายธวัฒน์เอกชัดและก็ผมแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์เช่นเคยนะครับที่จะนำสามคู่ของเกมวันอาทิตย์นะครับในวันนี้นะครับมาปรีวิววิเคราะห์วิจารณ์ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอืม
ครับ ก็เมื่อวานนี้มีแข่งขันกันไป สี่ คู่นะครับก็ได้ทราบผลแล้วก็ติดตามกันไปแล้ว
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ฟุตบอลไทยลีกยังคงแข่งขันกันอย่างสนุกเหมือนเดิม
ใช่ ก็กลับมาแล้วก็ยังเรียกว่าเหมือนหายความคิดถึงนะครับกลับมาเล่นกันแบบสนุกเลยทีเดียว
ครับ ส่วนวันนี้มี สาม คู่แน่นอนว่าโอ้โหเป็นคู่ใหญ่เจอกันเลยถึง
ถูก
สอง คู่ด้วยกัน
ถูกต้องนะอ่ะนี่ฮะโปรแกรมแม้ว่าเราจะเดี๋ยวเราจะโฟกัสคู่ของทูแบงคอกกับท่าเรือในเบรกแรกก็จริงแต่ด้วยความที่เบรกที่สองเนี่ยมันก็เหลือเพียงแค่สองคู่เท่านั้นเพราะฉะนั้นเมืองทองกับชลบุรีที่มองว่าเป็นบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะให้ข้อมูลกันแบบเต็มที่เลยทีเดียวอืม
นะครับ ครับ ใช่ในช่วงที่สองนะครับก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับชลบุรีก็เล่นที่สนามใหม่ชื่อใหม่นะ ทันเดอร์โดมแต่บอกชื่อใหม่ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ชื่อนี้เคยเออ
สนามใหม่ก็ไม่ได้ สนามเก่า
ทุกอย่างเก่าหมดแค่
เอาแค่ว่าเปลี่ยนชื่อนะครับอืม
สลับเปลี่ยนเฉยๆชื่อทันเดอร์โดมเคยใช้เอ่อ
สองพันเจ็ดไหม
เล่นเอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
อืมด้วยแล้วก็ใช้ในฤดูกาลสองพันเจ็ดด้วยนะถ้าผมจำปีไม่ผิดนะครับ
อ่า ครับผม อ่า สิบแปดนาฬิกาครับทูแบงคอกยูไนเต็ดพบกับการท่าเรือ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่สองหนองบัวพิชยะเล่นในบ้านเจอสมุทรปราการซิตี้
ก็ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็นชัยชนะสองเกมของหนองบัวพิชยะน้องใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาว่ากันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปโฟกัสกันในคู่แรกเลยนะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันพร้อมอการทายผลนะครับทายผลสกอร์ของอีกสามกูรูวันนี้ก็ยังคงเป็นพี่บับเบิ้ลเป็นคุณมดสุรเดชแล้วก็เป็นพี่แมวสมยศแดงหยวนนะครับเดี๋ยวมาว่ากันว่าทั้งสามคนเนี่ยมองยังไงรวมถึงเราทั้งสองคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมคู่แรกไปดูความพร้อมหน่อยฮะทูแบงคอกกับการท่าเรือครับ
อ่า ครับ ครับผม ครับ ความพร้อมของทางเจ้าถิ่นครับ ทูแบงคอกยูไนเต็ดเกมแรกบุกไปเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้
อืม
สองประตูต่อหนึ่งจากเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสคนเดียวทั้งสองลูกเลย
ถือว่ามีทีเด็ดอืม
ใช่นะครับก็เดินทางกลับมาจากเชียงใหม่พร้อมข่าวดีคือไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สามารถส่ง ลงสนามได้อย่างเต็มที่เลยธิติพันธ์พ่วงจันทร์ตัวใหม่นะครับที่ย้ายมาแล้วเราคาดว่าจะได้เป็นตัวจริงตั้งแต่เกมแรกสุดท้ายเกมนั้นมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองและก็ถูกเปลี่ยนลงไปในช่วงท้ายเกม
อืม ก็ได้แค่เหมือนเปลี่ยนลงไปแต่ว่าอย่างที่เรามองในส่วนของโค้ชแบนทัตตะวันว่าเขาก็ไม่เคยออกมาบอกว่าเฮ้ยต้องการตัวแบบนี้นะสโมสรขอ เงินเพื่อที่จะไปซื้อตัวอะไรต่างๆเนี่ยโค้ชแบนไม่ใช่แบบไม่เคยทำสไตล์นี้เลยเนาะแล้วเมื่อมีทิติพันธ์แซมเข้ามาต้องใช้คำว่าแซมเข้ามาเนี่ยนะ ปรากฏทิติพันธ์นั่นแหละต้องมาแย่งตัวจริงเอาเพราะว่าเชื่อว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโค้ชแบนก็เรียกว่าปรุงแต่งใส่เครื่องผสมจนได้สิบเอ็ดตัวแรกในใจแล้วล่ะเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าการได้ทิติพันธ์มามันทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นในระยะยาวก็จริงแต่ว่านัดแรกแสดงให้เห็นแล้วว่าทิติพันธ์ยังเป็นแค่ตัวที่จะต้องมาแย่งตำแหน่งอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ทรูแบงคอกเนี่ยปิดตลาด ตั้งแต่แรกอ่าก็คือซ้อมกันมานักฟุตบอลที่โค้ชแบนกะจะเอาใช้เป็นสิบเอ็ดตัวจริงก็ฝึกซ้อมกันมาโดยตลอด
เร็วก่อนเพื่อนใช่ ใช่ครับ
อ่าธิติพันธ์เพิ่งจะมาในช่วงท้ายๆก่อนตลาดปิด
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นด้วยระยะเวลาการฝึกซ้อมแล้วก็ด้วยตัวผู้เล่นที่เขาซ้อมกันมาอยู่ก่อนแล้วเข้าใจแท็กติกมากกว่ามันก็เลยทำให้เกมแรกอ่ะธิติพันธ์มีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองเกมนั้นนี้
อืม อ่าแต่ก็อาจจะขยับแทรกมาได้เรื่อยๆอืม
อ่าเกมนั้นนี้นะครับเล่นในบ้านแต่เจอการท่าเรือก็ยังเชื่อว่าธิติพันธ์น่าจะออกสตาร์ทอยู่บนมานั่งสำรองเหมือนเดิมไปก่อน
อืม ก็มีความเป็นไปได้
ใช่นะครับ
นะครับแต่พอไปดูขุมกำลังอื่นๆเนี่ยก็ต้องถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะสำหรับอ่าทรูแบงคอกยูไนเต็ด
อ่า ครับประตูก็ฟาวเคสการ์ดเหมือนเดิมกองหลังก็โมเดลทอมเบียกับเอลตันกอนคาเวสซ้ายก็พีรพัฒน์โนชยา
อืม ครับ อืม
นะครับขวาก็ทิสตองโดเป็นชุดหลักเลยกลางมีวิสรุตอิมอุระเป็นมิดฟิลด์ตัวโฮบอล
ครับ อืม
นะครับมีทศวรรษลิมวรรณเสถียรแล้วก็ปกเกล้าอนันต์
อ่าวันนั้นทิติพันธ์เปลี่ยนแทนทศวรรษอ่านะครับ
ใช่ นะครับกองหน้านะครับสามคนวันเดอร์ลุยส์เอเวอร์ตี้เฟอร์เนสแล้วก็แอนโทนีคาร์เตอร์
อืม
ก็ไม่น่าเปลี่ยนไปจากนี้เท่าไหร่สำหรับทูแบงคอก
ใช่ อ่าแล้วก็ผมก็ยังมองว่าด้วยด้วยการทำงานของโค้ชแบนทศตวรรณเนี่ยด้วยความเป็นทีมใหญ่ด้วยความมีศักยภาพของผู้เล่นอ่ะคือทีมใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ทำบอลแบบว่า เวลาเจอกับทีมอื่นๆเฮ้ยต้องปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะเฮ้ยมีแต้มในแต่ละเกมโค้ชแบนแต่โค้ชแบนจะเป็นทีมใหญ่ที่ที่วางระบบของตัวเองไว้แล้ว สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ หนึ่ง
อืมสี่สามสาม
หรือ สี่สามสามประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแม้ว่าจะเป็นเกมบิ๊กแมตช์แต่จะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่สนุกแล้วก็มีคุณภาพเพราะว่า ทางทูแบงคอกโดยโค้ชแบนทศตวรรณเนี่ยจะไม่ได้กลัวอะไรก็คือ
ครับ
จะเล่นด้วยวิธีการเล่นของตัวเองเหมือนเดิมอืม
อืม ครับเอาไปดูทางฝั่งทีมเยือนการท่าเรือบ้างนะครับเกมแรกเล่นในบ้านก็เป็นฝ่ายไล่ตีเสมอโปลิสเทโรสามประตูต่อสาม
ครับ
ก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของเกมรับอยู่แม้ว่า
อืม
ตัวต่างชาติเลือก ดาบิดโรเชล่า
ครับ
นะครับกะมาช่วยในเกมรับแต่ว่าเอาจริงๆวันนั้นเจอเทโรก็ก็โทษเกมรับไม่ได้เพราะว่าเจอลูกยิงของเอวันโดยิงไกลสองลูกเลย
อืม ครับ
อีกลูกหนึ่งที่เสียก็ต้องยอมรับว่ามาจากความผิดพลาดส่วนบุคคล
อืม
ของเอ่อผู้รักษาประตู
อืม
นะครับ เกมในวันนี้นะครับก็ มองแล้วเนี่ยทางด้านของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะครับก็ หากจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นก็น่าจะเป็นเกมรับซะมากกว่าเพราะว่าเกมที่เจอกับเทโรเนี่ยเล่นหลังสาม
อืม ครับ
ก็ซึ่งก็เป็น
สไตล์โค้ชโอ่งนะอ่า
อ่าใช่ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยก็เป็นนักฟุตบอลเลย
ใช่
ก็เล่นหลังสามมาตลอดมาเป็นโค้ชคุม บี จี ได้แชมป์ฤดูกาลที่แล้วก็ยึดหลังสามมาคุมการท่าเรือก็ปรับโฉมการท่าเรือจากตอนแรกที่เล่นเซนเตอร์สองนี่ก็เอามายืนหลังสาม
อืม อืม ครับ คือผมว่ามีเปลี่ยนอะตำแหน่งหนึ่งก็คือวิงแบ็กซ้ายวันนั้นน่ะโค้ชโอ่งเลือกใช้บดินทร์ผาลาเลยเพราะมองว่าเคี้ยวแน่
ครับ
นึกออกไหมเคี้ยวท่าเรือเอ่อเคี้ยวเทโรแน่ๆก็เลยอ่าโอเควิงขวาเป็นฟิลิปมาแหละแต่ซ้ายเนี่ยเลือกตัวรุกอย่างบดินทร์เลยมันก็เลยทำให้มีมีปัญหาในเกมรับฝั่งซ้ายอยู่หน่อยนึงอยู่เหมือนกันที่บดินทร์วิ่งลงมาแล้วก็ไปฟาวแบบสุ่มเสี่ยงก็มีอะไรต่างๆเนี่ยวันเนี้ยตรงเนี้ยผมว่า
อืม
ผมว่าจะกลับมาอาจจะเป็นฟิลิปมาเล่นซ้ายแล้วก็มันยังมีนิติพงศ์อีกคนนึงก็ได้หรือจะใส่ทิตาวีเลยก็ได้ซึ่งตอนหลังอ่ะ
นิติพงศ์ ทิตาธร
ทิตาธรขออภัยทิตาธรอักษรศรีซึ่งตอนหลังก็เปลี่ยนลงมาแล้วก็ขยับออกมายืนซ้ายในเวลาเป็นเกมรุกแต่เกมรับก็เข้าไปเล่นหลังเป็นเซนเตอร์แบ็กสามคนคือมีทางเลือกที่จะเปลี่ยนแต่ผมว่าจุดนี้คือจุดเดียวที่ที่เขาจะเปลี่ยนนะคนหนึ่งส่วนบดินทร์เนี่ยจะไปแทรกประกรณ์หรือเปล่าในข้างบนว่ากันอีกทีแต่ว่าซิโกโซเลสกับเนลสันโบรินยาจะเป็นสองคนที่ยังอยู่
ครับ ใช่
อืม
นะครับก็มองคล้ายๆกันทางซ้ายเนี่ยจริงๆเควินดิลมลำเป็นตัวหลัก
ก็ได้
แต่มีอาการบาดเจ็บอ่าเพราะฉะนั้นซ้ายธรรมชาติที่เหลือตอนนี้ก็คือทิตาธรแต่ว่าเกมแรกก็ใช้บดินทร์
อืม ใช่ ก็ ก็ก็ยกฟิลิปมาได้อ่าก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ
ใช่ นะครับ ส่วนตำแหน่งของประกรณ์ก็น่าสนใจเพราะว่าเขาเล่นริมเส้นมาโดยตลอดแต่วันนั้นก็ต้องไปยืนอยู่หุบเข้าไปตรงกลางถ้าเป็นส่วนใหญ่ซึ่ง
อืม ครับ อืมอืม
ทีเด็ดของประกรณ์คือการเปิดบอลคอสจากริมเส้น
ถูก
มันก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ตรงนั้นได้
อ่าก็
ก็อาจจะเป็นสองคนหรือสองตำแหน่งที่มันดูผิดธรรมชาติของตัวนักฟุตบอลไปหน่อยก็ไม่แน่ใจว่าโค้ชวังอ่ะโค้ชโอ่ง
อืม อ่าโค้ชโค้ชโอ่ง
จะยึดเหมือนเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นสองตรงนี้
อ่าเพราะว่ามันยังยังมีปีกแบบธรรมชาติก็อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าเป็นสามคนข้างบนก็จะเป็นปกรณ์เป็นโบนินยาเป็นสกิโอใช่ไหมแต่ประเด็นคือว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ใช้ปีกไปเลยก็คือบดินทร์กับนูรูนก็ได้คนละฝั่งก็ก็มีความเป็นไปได้อยู่
ครับ อ่า ใช่ แต่ทีนี้มันก็ต้องตัดในตำแหน่งหนึ่งระหว่างโบนินยากับซัวเรส
อืม ต้องเอาออกไปคนหนึ่ง ถูกนะฮะ
อ่าซึ่งมันมันตัดใครก็ลำบาก
ถูก
นะครับเพราะนั้นเกมวันนี้นะครับก็เชื่อว่าโค้ชโอ่งน่าจะยึดระบบการเล่นเดิมไปก่อน
อืมอืม
สามสี่สาม ไม่น่าจะเปลี่ยนระบบ
ครับ
แต่ตำแหน่งหรือว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงประตูวรุษศรีสุภาซึ่งเขาปกติเขาก็เบียดแย่งกับรัตนัยสอดสันจันทร์แล้วก็มีวัชระบัวทองมาอีกคนหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวก็น่าจะเป็นวรวุฒิที่ลงไปก่อนอีกเกมหนึ่ง
ก็ ก็เป็นไปได้หลังนะครับสามคนเอเลสดอลลอดาบิดโรเชล่าเนี่ยเป็นหลัก
อืม อืม
อีกคนหนึ่งคือวรวุฒินามเวทถ้าจะเปลี่ยนมีทิตาวีอักษรศรี
อืม หรือที่ตาที่ตาทอนก็ลงมาเล่น
ก็มาอาจจะหุบเข้ามาเล่นก็ได้
ก็ได้อ่า ครับ
นะครับกลางเนี่ยมีฟิลิปโรเลอร์คนหนึ่งและกับตำแหน่งริมเส้นอย่างที่คุณแชมป์บอกจะขวาหรือซ้ายแค่นั้นเองถ้า
อืม อืม ขวาหรือซ้ายอืม
ถ้าไปยืนซ้ายขวาก็จะเป็นนิติพงศ์
อืม
แต่ว่าคู่กลางเนี่ยธนบูรณ์กับโกซุนกิน่าจะน่าจะปักหลักอยู่เหมือนเดิม
อืม
นะครับขณะที่ข้างบนสามคนครับซัวเรสกับโบนิญญาเป็นแกนหลักแล้วก็มีประกรณ์เปรมพักน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อไปนะ
อืม ครับ
เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับถ้าไม่ใช่ก็อาจจะมีนูรูศรียันเกมณัฐวุฒิสมบัติโยธา
อืม ก็เยอะอยู่
อ่านะครับก็มีตัวเลือกอยู่เยอะแยะมากมายเลยสำหรับการท่าเรือ
อ่า ครับธนบูรณ์เล่นนัดแรกโดนเปลี่ยนอีกแล้วนะ
อืม
ไม่รู้เรื่องของสภาพร่างกายเป็นยังไงคือคือมันไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้แต่ว่า คือเล่นไปแล้วความหนักหน่วงของเกมเนี่ยกลายเป็นธนบูรณ์ดูบอบบางไปเลยเหมือนกัน
อืมอืม
นะครับแต่ว่าในเรื่องของเซนส์บอลเรื่องของเชิงบอลเนี่ยสูงอยู่แล้วนะครับเอ่อคู่นี้ผมผมมองว่า โค้ชองจะพยายามจะทำบอลให้เข้าทางเขาเข้าทางเขาคือว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเกมรุก
ครับ
ไปด้วยความเหนียวแน่นเหมือนเดิมมาแหละนะครับเพราะทีเด็ดอ่ะมันก็มีทั้งฟรีคิกของประกรณ์ก็ได้หรือว่าจะเป็นพวกเซอร์คิโอโซเลสก็ได้นะครับแล้วก็ลูกกลางอากาศของแนวรับที่ตัวใหญ่ๆที่โค้ชโอ่งมักจะใช้อยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เขาก็จะไปเขารู้อยู่แล้วว่าโค้ชแบนจะเล่น building เกมเนี่ย building up เกมของของตัวเองอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าโค้ชโอ่งจะไปแบบเกมรับนะ
อืมอืม
อ่าแล้วก็จะทำให้ความอึดอัดเนี่ยมันไปอยู่ที่ทางฝั่งของทรูแบงคอกเพราะว่าถ้าเปิดหน้าแรกแลกกันมาต่อหมัดอ่ะผมว่าท่าเรือจะทรุด
อืม
เออนะฮะท่าเรือจะทรุดเพราะว่าดูความลงตัวของทรูแบงคอกมีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันพูดยากมากเพราะฉะนั้นความลงตัวของทรูแบงคอกที่มีมากกว่าเนี่ย ก็จะเจาะทำลายกำแพงแนวรับของท่าเรือได้หรือเปล่าซึ่งมันก็ได้ไม่ได้ดูจะแข็งแกร่งซะด้วยนะโดยเฉพาะเกมรับของท่าเรือแต่ผมอ่ะกลับมองว่าเกมนี้มันน่าจะมีมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นรวมไปถึงความเหนียวแน่นของเกมรับถ้าโค้ชโอ่งจูนติดแล้วเนี่ยหรือทำได้เนี่ยนะครับแต่เกมที่แล้วนี่โดนทะลวงก่อนเลยนะเทโลเอาซะก่อนเลยนะแต่ผมว่าเกมนี้จะเหนียวแน่นขึ้นแหละเพราะว่าในหนึ่งสัปดาห์น่าจะกลับไปเคี่ยวกันอยู่พอสมควร
ครับ อืม
ผมกลับมองโอกาสเสมอมีแต่ถ้าจะมีผู้ชนะผมมองไปที่ทีมเยือนท่าเรือเลย
อื
อืม
มอืมผมเห็นต่าง
อ่ะ
<laughs> เพราะว่าถ้าจะมีผู้ชนะเจ้าบ้านน่าจะน่าจะมีโอกาส
อืมเพราะเพราะมันดูดีกว่าอยู่แล้วนะในในแง่ของการเล่นในบ้านด้วย
นะครับ อ่า แต่ว่าคู่นี้เจอกันฤดูกาลที่แล้วย้อนไปถ้าจำกันได้การท่าเรือบุกมาชนะนะฮะบุกมาชนะแบงคอกหนึ่งศูนย์
ครับ นี่ไง นี่ไง
แต่โค้ชไม่ใช่โค้ชโอ่ง
ทั้งคู่ด้วยมา
อ่า
ตอนนั้นเป็นเออจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนเป็นโค้ชแบนหรือยังด้วยนะ
โอ้ ว่าเป็นโค้ชแบนหรือยังใช่ใช่
อ่ะนะครับอ่ะไปดูกูรูหน่อยฮะอีกสามท่านนะครับให้สกอร์ว่ายังไงบ้างผมเนี่ยให้ท่าเรือบุกชนะนะ
ครับ อ่า
อ่าสองหนึ่งใช่ไหม
เป็นคนเดียวด้วย
อ่าเดี๋ยวค่อยดูนะฮะ
<laughs> คุณสมยศแดงยนต์ให้เสมอกัน สองสอง
ครับ
คุณยิ่งรักรักสุวรรณให้เจ้าบ้านแบงคอกชนะ สองศูนย์ เลย นะครับคุณสุรเดชมั่นวิมลให้เสมอ
อืม
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
ส่วนผมอย่างที่บอกครับถ้าจะมีผู้ชนะผมให้เป็นเจ้าบ้านแต่โอกาสเสมอ
ครับ
มีสูงผม ว่ายิงกันเยอะแล้วก็น่าจะจบลงด้วย สองสอง
โอ้โหเอาละฮะนั่นก็คืออีกสามกูรูนะครับที่แวะเวียนมาสลับสับเปลี่ยนกันแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับในการที่เรียกว่า มาร่วมกันทายผลสกอร์ตรงนี้นะครับนั่นคือคู่แรกนะครับในส่วนของบิ๊กแมตช์วันนี้นะครับทรูแบงคอกกับการท่าเรือแน่นอนว่าเดี๋ยวเราเตรียมเวลาไว้ให้หนึ่งคู่สำหรับจริงๆสองคู่สำคัญทั้งทั้งสองคู่อยู่แล้วแต่ว่าเกมเรียกว่าเอลคลาซิโกเมืองไทย
ครับผม
นะฮะหรือว่าแดคาซิเคอร์
โอ้โห
ถ้าเราจะพูดในในแบบเยอรมัน
ชื่อ ครับผม
อ่านะฮะก็จะเป็นเมืองทอง
หลายสัญชาติจังเลย
ยูไนเต็ดไม่มี เอสซีจี
ครับ
แล้วนะเมืองทองยูไนเต็ดกับชลบุรี เอฟ ซี ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามกันวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ เจาะสนามไทยลีกนะครับในเบรกที่สองของเกมวันอาทิตย์นะครับนัดที่สองของฤดูกาลนะครับซึ่งก็ยังเหลืออีกสองคู่นะครับที่เราจะมาพูดคุยกันไปย้ำดูโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะฮะวันนี้สามคู่ที่ลงเตะกันนะครับ
ครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับชลบุรี
ครับ
ทรูแบงคอกกับการท่าเรือตอนหกโมงนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งหนองบัวพิชยะพบกับสมุทรปราการซิตี้ครับ
ครับอ่ะก็จะเหลืออีกสองคู่ก็คือแดคาสเกอร์เมืองไทยฮะเมืองทองกับชลบุรีนะฮะอันนี้เรียกเรียกแบบบุนเดสลีกา
ครับ เรียกถ้าเรียกแบบสเปน
เรียกอะไรนะ
เอลกลาซิโก
เอลกลาซิโกนะฮะแต่ว่าความหมายมันก็คือเรื่องความเป็นเกมแมตช์คลาสสิกอะนะครับอ่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ
บิ๊กแมตช์อะแหละ ทีมใหญ่เจอกัน
อืมนะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งหนองบัวพิชยะจะเจอกับสมุทรปราการซึ่ง
ครับผม
มันก็จะมีความสนุกของของความเป็น ทั้งสองทีมเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันแต่ว่าในส่วนของอ่าธันเดอร์โดมอ่านะฮะรังเหย้าของ
ใช่ ครับ เริ่มสเตเดียม
เมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่อาจจะโอเคมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสปอนเซอร์หลักในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าขุมกำลังแล้วก็ทีมเป็นทีมที่ดูมาริโอยูลอฟสกี้เองเนี่ยก็ดูจะลงตัวตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเกมนัดแรกเนี่ยเอาจริงๆช่วงท้ายทำได้ดีกว่าพีทีประจวบนะแต่ว่ามาน็อกเพื่อจะเป็นสามคะแนนเนี่ยยังไม่ได้
อืม ครับ
นะครับในขณะที่ชลบุรีก็มีแต้มแรกในบ้านในการเล่นได้ดีกว่าแชมป์เก่าอย่าง บี จี ปทุมในเกมนัดแรกอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดูหน่อยฮะว่านัดที่สองพวกเขาวางขุมกำลังกันยังไงบ้างนะครับอืม
ครับ ไปดูกันที่เจ้าบ้านก่อนนะครับเมืองทองยูไนเต็ดเกมแรกก็เสมอประจวบ สองสอง ในสถานการณ์ที่ก็เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะเก็บแต้มกลับออกมาได้โดนนำไปก่อน
ใช่
ยิงแซงนำนะครับแต่สุดท้ายก็โดนตีเสมอก็แสดงให้เห็นว่าก็ยังมีปัญหาทั้ง
ถูก อืม
ในส่วนของเกมรับอยู่นะครับสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดตัวผู้เล่นในวันนี้นะครับธีรพลเยาะเย้ยที่เพิ่งจะย้ายมาก่อนตลาดปิดเนี่ย
ครับ
มีลุ้นที่จะมีชื่อในเกมวันนี้ด้วยเหมือนกันหลังจากที่เกมกับประจวบก็ไม่ได้ลงเป็นสิบเอ็ดคนแรก
อืมอืม ใช่นะครับก็
นะครับ ส่วน คนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีผู้เล่นที่เจ็บมาจากเกมวันนั้นแล้วก็ไม่มีใครติดโทษแบนอะไรเกมรุกก็มีซาดอมิซาเยฟกับวิลเลียมป๊อปเนี่ยแหละ
อืม
ส่วนอีกคนหนึ่งตำแหน่งที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอันนี้น่าสนใจมากเพราะ
อืม
อดิศักดิ์ไกรสอนถ้าเราได้ดูกันเนี่ย
ครับ
ก็คนละสไตล์กับไดเลเหมือนที่เราวิเคราะห์กันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว
ใช่
ซึ่งมันก็เป็นปัญหาจริง
ซึ่งอดิศักดิ์พยายามพยายามไม่ไม่ได้อยู่ในในแง่ของเรื่องของการ จบแบบไดเลนะครับ
ๆครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะพอเปลี่ยนเป็นอ่า ปรเมศ
อืม
ซึ่งเป็นอาจจะว่าจริงๆปรเมศอ่ะคือยัง ถูกพยายามถูกปรับในหลายฤดูกาลให้มันเล่นตัวข้างนะ แต่ตัวเขาอะแสดงตัวชัดเจนหรือว่าตั้งแต่เด็กๆที่เขาโตมาคือเขาเขาคือหมายเลขเก้าอ่ะเพราะฉะนั้นพอมันลงมาในตำแหน่งที่เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วเนี่ยโป้งเดียวปิดบัญชีมีสกอร์แรกของตัวเองในฤดูกาลนี้ได้เลย
ครับ อืม
แต่ในขณะที่ อดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ยคือจากเดิมที่เป็นศูนย์หน้าหมายเลขเก้าแต่ว่าพอมาเล่นทีมชาติมีธีรศิลป์อยู่ต้องขยับเล่นตัวข้างอะไรต่างๆเล่นในเมืองทองหรือไปเล่นท่าเรือขยับมาเล่นตัวข้างได้ตัวเป้าได้มันเลยกลายเป็นว่า
อืม
ความเป็นเพชฌฆาตเนี่ยเออของของอดิศักดิ์เนี่ยมันดูมันดูยังไม่เท่าแดเล
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแต่ผมยังเชื่อว่า ยังคงจะเป็นอดิศักดิ์ที่ได้ลงก่อนนะ
อืม
คือมันการยิงได้ของปรเมศเนี่ยผมมองว่ามันทำให้งานของมาริโอจะเรียกว่าไปได้เรื่อยๆในฤดูกาลมากกว่าเพราะว่ามีทั้งปรเมศมีทั้งกรวิททสาที่ที่รอเปลี่ยนนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นในช่วงของความไม่สมบูรณ์ของวิลเลนพ็อปหรือคืออดิศักดิ์ไกรสอนก็ได้แต่ผมยังเชื่อว่าทั้งป๊อปทั้งอดิศักดิ์ไกรสอนทั้งซาดอร์มิซาเยฟ
ครับ
คือน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวหลักในในเกมรุกก่อนนะครับที่เหลือเดี๋ยวว่ากันนั่นนั่นก็เลยหมายถึงว่าตำแหน่งของธีรพลด้วยนะ
อืม ครับ
เออนะฮะถ้าลงเนี่ยถ้าแทรกลงมาเอาแทนใครละทีนี้นะครับเพราะว่าโอเควันนั้นเราเห็นแล้วห้องเครื่องเป็นวีระเทพป้อมป้อมพันธ์
น่าจะเป็นแกนหลักด้วยตัวหลักเลย
อืมนะฮะก็น่าจะได้ลงหรือจะลงขยับคู่กันกับวีระเทพนี่แหละนะครับสำหรับการเป็นคู่ตรงกลางของ
ครับ
ของ ทางทางธีรพลเยอะเย้ยแต่วันนั้นเนี่ยพอเล่นไปเล่นมา จะเห็นว่าสุดท้ายเลือกเปลี่ยนเปลี่ยนตัวที่เป็นกลางรับจริงๆนะเพราะวีระเทพเองเขาก็ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ตัววิ่งไล่
ไม่ใช่แต่เกมขนาดนั้นแต่ว่าโฮบอลได้เพราะฉะนั้นตอนหลังก็เลยมีพวกพัชรพลอินทนีอะไรลงมาไง
อ่า ครับผม
ถูกไหมฮะในขณะที่เกมรับ ปีที่แล้วอ่ะมาริโอหาคู่อยู่นานนะแต่ฤดูกาลนี้เริ่มต้นด้วยการใช้
อืม
ทางด้านของชาติชายแสงดาว
ครับ
ดาวโรจน์ที่ควรจะต้องบอกว่าคือเขาเขาควรจะในรุ่นเดียวกันเนี่ย โอ้เพื่อนขึ้นไปแบบโอ้โหระดับได้แชมป์ไทยลีกอะไรแล้วมากมายนะฮะแต่ว่าตัวตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งจะแทรกลงชุดใหญ่เมืองทองได้ในฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
นะครับก็จะจับคู่กับโรชาเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะลงตัวตรงนี้แหละนะครับ ซ้ายก็วัฒนากร ขวาก็กัปตันทีม
สุพรปีนากาตาโพ
อ่าน่าจะประมาณนี้นะฮะประตูก็อย่างที่เราเห็นนะฮะอย่างเลือกสมพรยศแต่ผมบอกได้เลยว่าการดึงตัวไปเนี่ยมันทำให้ว่าเป็นการกระตือรือร้นว่าคุณก็พลาดไม่ได้เหมือนกันอืม
ครับผม ครับผม อีกหนึ่งคนที่ผม มองว่าน่าสนใจนะ ในเกมรุกที่ถ้าจะเปลี่ยนได้ก็คือเจสซี่เคอร์แลนด์
อ่า
อ่า นี่ก็เป็นตัวริมเส้นที่
ก็ อาจจะเล่นขวาไม่แน่อาจจะได้เอาลงด้วยวันนี้ทางเจสซี่แต่ว่าสมสุพรก็อาจจะต้องโยกมาซ้ายอืม
ใช่ใช่ใช่ ครับผม อ่ะดูกันที่ชลบุรีบ้าง เกมแรกเสมอแชมป์เก่าอย่าง
ครับ
บี จี ปทุมไป หนึ่งหนึ่ง ในเกมที่เป็นฝ่ายไล่ตีเสมอแต่ว่ารูปเกมถือว่าดูดีดูดีเลย
อืม ครับ ดูดีนะอืมนะฮะ
นะครับ ก็เกมวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ติดโทษแบน เพราะฉะนั้นก็สามารถเลือกใช้ ผู้เล่นชุดเดิมได้เลยแหละนะเพราะว่าค่อนข้างลงตัวอยู่แล้ว
ครับ อ่าก็จะเป็นเคลิชยืนคู่กับทรงชัยทองฉ่ำนะครับในเกมรับ
อ่า มีจูเนียร์เอลสตอร์ด้วย
อ่าสามคนเนาะแล้วก็ตรงกลางอ่าก็จะเป็นทาง จะมีกฤษฎากาแมนอ่ายืนปักหลักอยู่ทำเกมอยู่นะครับโดยโดยมีทางแนวรุกสามคนเนี่ยใช้ทั้งกิติคันยุคใช้ทั้งพยองซู
ครับ อ่า
แล้วก็หน้าเป้าก็เป็นเดนิสมูเลโลผมเห็น ความเข้าเข้าใจกันของคันยุคกับ เดนิสนะ
อืม
ตลอดเกมมีตลอดแต่พยองซูเหมือนจะยากอย่างอย่างเช่นลูกเมื่อสักครู่ที่เราเห็นยิงไกลเมื่อกี้
อ่า
โอเคล่ะถ้ามันเข้ามันกลายเป็นดีไงแต่มันยังไม่เข้าไง
ครับ
แล้วเหมือนตัวเขาพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าเอ้ย เขามีประโยชน์กับทีมแต่บางครั้งกลายเป็นว่า เล่นยากไปนิดนึงแต่ผมก็ยังเชื่อว่าพยองซูจะได้ลงก่อนนะ
ครับ
อ่ายังจะได้ลงก่อนเพราะวันนั้นก็สุดท้ายก็โดนเปลี่ยนแล้วก็เป็นพวกพานุพงศ์อะไรพวกนี้ลงมานะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าพยองซูจะได้ได้ลงเป็นผมว่าไม่เปลี่ยนด้วยสิบเอ็ดคนแรกของชลบุรีเพราะเพราะเล่นแล้วดูดีมี
อืมอืม ใช่ อืม
การขึ้นเกมจากแดนล่างขึ้นไปสู่การการจบได้ไม่ได้ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับอืม
ครับ คิดเหมือนกันชลบุรีเสียคนแรกน่าจะน่าจะยึดชุดเดิมเป็นหลักไว้ก่อน ซึ่งก็เป็น
ครับ
เรื่องปกติอยู่แล้วของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐที่
อืม อืม
เอ่อเขามีสิบเอ็ดคนแรกที่จะใช้
ในใจอยู่แล้ว
โดยตลอดอยู่แล้วและเขาก็มีผู้เล่นคนที่
ถูก
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ที่พร้อมจะเปลี่ยน
ถูก
ตามแท็กติกของเขาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยเกมแรกเสมอ บี จี มา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน
อืม
สิบเอ็ด คนแรกแต่อย่างใดสำหรับชลบุรี
อืม อาจจะรอความเฉียบคมความเข้าเข้าใจกันในแดนบนทั้งยิมวรชิตนั่นแหละพยองซูเดนิสแล้วก็คันยุคหลายคนบอกเอาคันยุคมาคันยุคแสดงแสดงตัวเลยจะพยายามเล่นอยู่ตรงหน้าต่ำ
ครับ
มันก็เลยบีบให้ยิมเนี่ยต้องมาวิ่งไล่กับกับ กฤษดากาแมน
อืม
แต่ว่าจังหวะปล่อยบอลเนี่ยวรชิตก็มีของอยู่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่น่าผมว่าจะทำให้วรชิตอะฤดูกาลนี้จะเติบโตมากกว่าเดิมนะเพราะเขาหน้าที่รับผิดชอบในเกมรับเขามีมากขึ้นหลายคนบอกว่ามันจะวิ่งเหรอ
ครับ อ่า
นัดแรกก็วิ่งนะฮะนัดแรกก็วิ่งไม่วิ่งก็ต้องนั่งนะฮะ
ก็วิ่งอยู่ก็วิ่งอยู่
<laughs> อ่ะเพราะฉะนั้นน่าสนใจจริงๆครับขุมกำลังดาวรุ่งมีด้วยกันทั้งคู่ตัวต่างชาติก็ดูโอเคแต่ผมมองว่าตัวต่างชาติของชลบุรีดูดีกว่านิดๆที่ยังมีทีเด็ดอืม
ครับ อืม อืมมองคล้ายๆกันแต่ผมว่า
อืม
ชลบุรีเกมเยือนยังคงมีปัญหาอยู่ต่อเนื่องมาจากฤดูกาลที่แล้ว
อืม ครับ
ฤดูกาลนี้เราบอกไม่ได้เพราะนี่คือเกมแรกที่เขามาเยือน
ก็อืมไม่แน่มันอาจจะดีไปเลยหรือหรือยังมีปัญหาอยู่ก็ต้องต้องรอดู
ใช่ ใช่ นะครับแต่ก็ยังมองว่าเมืองทองเล่นในบ้านจะถึงขั้นแพ้คาบ้านเหรอ
นั่นน่ะสิ
ก็เราก็ไม่เห็นเมืองทองแพ้คาบ้านมาโอ้โหก็
โอ้ก็เหนียวแน่นนะอืม
ก็เหนียวแน่นอยู่ในระดับหนึ่งนะแม้ว่าจะเคยแพ้แหละไม่ใช่ไม่เคย
ใช่ ครับ
นะครับว่าเกมนี้ ออกเสมอ
<laughs>
<laughs> แทงไม่ถูกเหมือนกันว่าจะแทงฝั่งไหน
ใช่คือคือผมผมตอนแรกผมจะเลือกชลบุรีนะแต่ผมก็มาคิดติ่งสุดท้ายว่าเฮ้ยไอไอตัวทีเด็ดของเมืองทองมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มี
ใช่
นะฮะก็ก็เลยมองว่าออกเสมอเหมือนกันอืม
อืมนะมีโอกาสเสมอสูงนะแบ่งแต้มกันสำหรับคู่นี้
นะครับ อืมซึ่งไม่ดีทั้งคู่
ใช่
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วกันผมว่าคู่นี้น่าจะสนุกแน่นอนนะฮะสำหรับ
แต่ยังดีกว่าแพ้
อ่าถูกต้องนะฮะสำหรับอ่าเรียกว่าบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งของไทยลีกในวันนี้นะครับปิดท้ายฮะอีกหนึ่งคู่ครับหนองบัวพิชยะกับสมุทรปราการเรียกว่าจ่าฝูงร่วมนะครับหนองบัวพิชยะเออนะฮะเราได้เล่นในบ้านอีกหนึ่งเกมซะด้วยแต่สมุทรปราการนี่ก็ต้องบอกว่าจากที่ดูนัดแรกเนี่ย
ครับผม
มันไม่น่าจะไปได้ดีขนาดนั้นแต่โอ้โหผมว่ามีจังหวะที่กดใส่เชียงรายได้อยู่เหมือนกันอืม
อืม ใช่ใช่ใช่อ่ะไปดูความพร้อมนะครับเจ้าถิ่นหนองบัวพิชยะเกมแรกเล่นในบ้านก็ชนะโคราชไป สองศูนย์
อืม
นะก็เป็นเกมนัดเปิดสนามของไทยลีกอย่างเป็นทางการเลยแหละเล่นกันตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว
ครับ สุกอืม
ก็โค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลทำทีมเนี่ยยึดสไตล์เดิมครับไม่มีซูเปอร์สตาร์
อ่า
ไม่มีตัวผู้เล่นที่ โด่งดังอะไรแต่ว่าก็เล่นด้วยระบบจริงๆใช่
ช่วยกันวิ่ง อืม
เกมรุกตัวใหม่อย่างลิดอร์โคเฮนนะครับแล้วก็ กองหน้าที่ทำประตูได้แฮมิลตันอ่าใช่
แฮมิลตันเหรอเขาบอกเหมือนใครนะเหมือนริชาร์ลิสันเหรอ
อะไรคาเวิร์ดเลวิน
เหมือนเขาเบิร์ดเลวินเลยเหรอโอ้โห
<laughs> ไม่รู้เหมือนเพราะสไตล์หรือหน้าตานะ
อ่า
แต่ว่าก็เป็นตัวจบสกอร์ที่ น่าจะน่าจะถูกจับตามองอ่ะ
ครับ
นะครับเพราะว่าเกมแรกก็ทำคนเดียวสองลูกเลยอืม
อืม ในขณะที่ตัวผู้เล่นไทยเนี่ยโค้ชวังก็เป็นพวกแบบเป็นพวกมดงานอยู่แล้วนะเลอสันเทียมราชณัฐวุฒิคำริน
ใช่
ต่างๆพวกนี้นะครับ
เนี่ยคือพวกนี้มีประสบการณ์ในไทยลีกมานะ
โอ้โหเคี่ยวอ่ะ
ในระดับเคี่ยวเลยแต่ว่าด้วยชื่อเขามันไม่
คืออาจจะไม่ได้ขึ้นไปถึงทีมชาติอ่านะฮะแต่ถามว่าความเคี่ยวในสนามกับเกมระดับลีกเนี่ยโอ้เคี่ยวมากอืม
อ่าแค่นั้นเองแต่ว่า เขามีใช่แต่ละคนก็มีอยู่นะครับขณะที่สมุทรปราการครับของอิชิอิเกมแรกบุกเสมอเชียงรายสองประตูต่อสอง
ครับ อืม
ก็ประตูสุดสวยของชัยวัฒน์บูราณกับชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์
สีหน้าวงโอ้โห
นะฮะ สมุทรปราการเนี่ยก็ เอ่อเล่นดีด้วยระบบของอิชิอิ
อืม ใช่
นะครับ แต่น่าเป็นห่วงตรงที่ผู้เล่น สิบสอง สิบสาม สิบสี่
ตัวเปลี่ยน
อาจจะรวมถึง สิบห้า สิบหกด้วยเพราะมันเปลี่ยนได้ห้าคน
อืม
ไม่มีใครที่ที่จะทดแทนได้เลย
ก็คือคือคือต้องบอกว่าตัวที่ลงมาเล่นแทนธีรพลแทนจักรพันธ์ไพสุวรรณพวกที่ตัวที่ย้ายไปเนี่ย คือมันเป็นตัวที่ ที่ มีชื่อในระดับเยาวชนนะอย่างอย่างเซนเตอร์ที่มาแทนจักรพันธ์เป็นสรายุทธสงพิมพ์อ่ะ
ใช่
ก็คือเจ้าตาหวานก็ติดซีเกมไปไปแล้วครั้งครั้งเออ
ก็เยาวชนทีมชาติแทบจะทุกชุด
ก็ถือว่าถือว่ามีของเพียงแต่ว่ามันยังต้องพิสูจน์ตัวเองในไทยลีก
ครับ
แล้วก็ลงมายืนตามระบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปได้ชัยวัฒน์บุราณกลับมานะครับขวานี่มันน่ากลัวตรงเจริญศักดิ์วงกรในขณะที่อีกคนที่กลับฟื้นคืนร่างแล้วผมว่าเขาเป็นคนที่ดีอยู่แล้วนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางก็คือนพพลพลคำ
อืม
อ่าถูกไหมเพราะว่า นพพลเองเนี่ยเขาก็เล่นซีกงซีเกมมาก่อนหน้านี้นะได้แชมป์ซีเกมแล้วก็ติดเยาวชนทีมชาติเป็นตัวหลักคู่พิธิวัฒน์มาตลอดนะเพียงแต่ว่าพิธิวัฒน์ถีบตัวเองไปติดทีมชาติชุดใหญ่ก่อนนะครับในขณะที่นพพลเนี่ยไปเสียตำแหน่งให้ทั้งพีระดลอะไรต่างๆแล้วกลับมายืนผมว่ามันก็เป็นที่ของเขาอะ
ครับ อืม
เออนะฮะคืออิชิอิ อ่าใช้ตัวตัวตำแหน่งเดิมที่ ที่หายไปอ่ะแล้วก็เอาตัวเดิมที่เล่นในตำแหน่งนั้นอ่ะมาทดแทนมันก็เลยดูดูไม่
ครับ
มันเลยดูเกมดีซะด้วยสิอืม
อืมอืมอืมก็เอ่อทาง สมุทรปราการเกมแรกที่เจอเชียงรายอ่ะ
อืม
กว่าจะเปลี่ยนตัวคือนาทีแปดสิบกว่าๆมันแสดงให้เห็นว่า
ไม่ยอมเปลี่ยนเหมือนกัน เออ
สิบเอ็ด คนแรกที่ลงไปคือทีมที่ดีที่สุดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่สมุทรปราการน่าเป็นห่วงแต่วันนี้มาเยือนหนองบัวสิบเอ็ดคนแรกผมผมมั่นใจว่าน่าจะใช้ชุดเดิม
ดีที่สุดอืม ครับ อืม อ่า
ไม่น่าเปลี่ยนเพราะหาตัวเปลี่ยนยากมีพุทธไซนักเตะลาวที่โอเคอาจจะชื่อชั้นหรือว่าฝีเท้าอาจจะพอสอดแทรกมาเป็นตัวจริงได้
อืม อ่า ครับ
แต่โดยตำแหน่งอ่ะมันมันก็เบียดใครไม่ได้เลย
ถูก
อาจจะมีทางซ้ายที่เป็น นักเตะใหม่อย่างไดซุเกะซากาอิ
อืม อืมอืมอืม
นะครับวันนั้นอาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ผมก็ยังเชื่อว่าอิชิอิก็น่าจะใช้อ่ะเพราะหนึ่งเลยเป็น
แล้วแล้วเขาน่าจะรู้ว่าการดึงนักเตะญี่ปุ่นมามันต้องมีของมีอะไรนะฮะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิบเอ็ดคนแรกคงไม่เปลี่ยนสำหรับสมุทรปราการ
อืม ครับอ่ะ
นะครับแต่ว่าจะชุดนี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่ากับการไป เก็บแต้มกลับมาจากหนองบัว
ผมมองว่าผมมองว่าด้วยความที่เป็นชุดแรกแล้วก็เกมที่สองมันยังไม่ล้าขนาดนั้น
อันนี้น่าสนใจ อืม
แล้วก็ถ้าชุดแรกชนกันเนี่ยผมดูแล้วสมุทรปราการดูดีกว่านิดๆอ่านะฮะก็มองว่าสมุทรปราการจะไปแบบมีแต้มนะ
อืม ครับ
ถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นสมุทรปราการอุ้ยอ้ายแหละครับ
ผม ไปเรื่องของสภาพอากาศสภาพสนาม
อืม ไปทางนู้นเลยนะ
<laughs> ใช่ถ้าถ้าเป็นเหมือนหนึ่งเกมแรกผมว่าหนองบัวก็ก็น่าจะทำได้ดีกว่า
ซึ่งถ้าชนะเนี่ยหกแต้มเต็มนะเออนะครับสำหรับหนองบัว
หกแต้มเต็มใช่แต่ถ้าเกิดสภาพสนามสภาพอากาศทุกอย่างปกติดีไม่มีปัญหาผมว่า สมุทรปราการมีแต้มกลับออกมา
อ่ะนะครับนั่นคือทั้งหมดนะฮะสามคู่เดี๋ยวไปดูโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำกันอีกครั้งฮะสามคู่ในเกมวันอาทิตย์ครับ
เมืองทองกับชลบุรีครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับชูแบงคอกกับการท่าเรือเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็หนองบัวพิชยะพบกับสมุทรปราการซิตี้ครับ
ครับอ่ะและนี่ก็คือการวิเคราะห์วิจารณ์สไตล์เจาะสนามไทยลีกนะครับกับ วี ไอ ธรรมะเอกชัยและผมแชมป์พุทธิคุณนะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับเสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่เหมือนเดิมนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราทั้งสองคนทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ